คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตกระบะเข้าใหม่เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ 2.4 ตัว E ล้วนๆเข้าใหม่ 20 คันไมล์เริ่มต้นอยู่ 40,000 มีนะครับนะราคาเริ่มต้นอยู่ 519,000 เท่านั้นเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้างบอดี้ตัวรถแล้วก็เลขไมล์คันไหนราคาคันไหนประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพามาชมในคลิปนี้ใครสนใจรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือสองเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททอโต้นะครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะครับนะสภาพสวยคุณภาพเกรด A ห้ามพลาดในคลิปนี้เลยนะครับนะวันนี้ผมพามาอัปเดตรถเข้าใหม่กันสำหรับตัว Toyota Revo นะ 2.4 ตัว E ตัว Prerunner เป็นยกสูง4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 2019 ประมาณนี้นะครับนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะเป็นตัว E ล้วนๆเข้าใหม่ 20 คันนะครับนะวันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตให้บอกเลยว่าเหมายกล็อตมาเลยนะครับใครที่สนใจไมล์หลักหมื่นมีไมล์น้อยสุดนะมี 40,000 กว่าๆประมาณ 45,000 ไมล์สูงสุดอยู่ประมาณ 200,000 นะครับนะราคาดีเริ่มต้นอยู่ 519,000 เท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ตลอดอายุสัญญานะครับใครที่อยากจัดฟรีดาวน์หรืออยากซื้อสดได้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก่อนที่จะติดจองนะต้องบอกเลยว่าเข้ามาล็อตนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็ติดจองไว้มากนะครับนะฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็ทะเบียนคันไหนเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพารับชมในคลิปนี้กันนะครับนะมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนนะครับคันแรกนะครับทะเบียนนะชอบทะเบียนคันไหนนะครับแคปหน้าจอทักมาหาผมได้เลยคันนี้9กก1851นะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการทั้งหมดนะครับสภาพแรกรับยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 103,000 โลนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับเกียร์ออโต้นะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัวบงตัวเบาะนะครับเดี๋ยวเราซักให้หมดทุกอย่างนะครับนะต้องบอกก่อนข้อดีของรถหน่วยงานนะครับนะข้อดีของรถหน่วยงานก็คือนะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโล maintenance ทุกหมื่นโลนะครับแล้วก็โครงสร้างเดิมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วหลายแสนบาทนะต้องบอกเลยว่ารีบจัดรีบจองกันได้ชอบทะเบียนคันไหนนะครับคันเมื่อกี้ไมล์แสนโลคันนี้นะครับ5573นะครับเดี๋ยวผมพารับชมนะครับเลขไมล์เท่าไหร่มีไมล์ต่ำสุด 40,000 นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 46,000 นะครับนี่ เลขไมล์ 46,000 คันนี้ราคาอยู่ประมาณ559ประมาณนี้นะครับเลขไมล์ 46,000 นะครับเลขไมล์110,000ก็อยู่ประมาณ519 529ประมาณนี้นะครับคันนี้แคปหน้าจอเลขทะเบียนไว้ได้เลย5573แล้วก็คันนี้นะครับ 5400นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพารับชมเลขไมล์กันนะเป็น4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ล้วนๆนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 79,000นะครับก็อยู่ราคาอยู่ประมาณ529 539ประมาณนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 จบนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับภายในดูได้ไม่มีช้ำนะครับใครที่อยากรับชมโครงสร้างบอดี้แบบละเอียดยังไงทักหาผมได้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดทุกคันตัวยางนะครับปีเก่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเราสปาเก็บงานทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยเป็นตัวหน้าล็อกโคแบบนี้นะครับทะเบียนนี้นะครับ2062นะครับเดี๋ยวผมพาดูกันแต่ละคันเลขไมล์เท่าไหร่ชอบคันไหนนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 110,000 โลนะครับก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะรถปี19นะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็อยู่ประมาณ 110,000แต่คันที่ไมล์ 40,000 ไมล์ 60,000นะครับใช้งานน้อยนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมทุกคันเรายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้สปาเดี๋ยวพาไปดูคันที่เก็บงานสปาแล้วมี2คันนั้นนะครับเก็บงานสปาแล้วเมื่อวานเข้ามาเกือบ20คันวันเดียวนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวพาดูนะคันนี้เลขไมล์อยู่ 89,000 ประมาณนี้นะครับราคาไม่ข้าม559นะครับต่ำสุด 519,000 แพงสุด 559,000 เท่านั้นนะครับผ่อน 9,000 เหมือนกันหมดนะครับนะ 9,000 เหมือนกันหมดจบนะครับคันนี้ 7876 นะครับทะเบียนสวยด้วยคันนี้ 7876 นะครับเราเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันนะคันนี้ไมล์ 45,000 น้อยสุดนะครับคันนี้ ไมล์ 45,000 โลนะครับคันนี้น่าจะน้อยสุดนะครับน้อยสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเก็บทรงเก็บสีแล้วก็ทำความสะอาดสปาให้ทุกอย่าง 7876 แคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะครับ2076 นี่คันนี้ต่อนะครับนะพาไล่ดูเลขไมล์กันชอบคันไหนนะครับเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้เลขไมล์ 94,000นะครับเลขไมล์ 94,000 เกียร์ออโต้ทั้งหมด4ประตูเกียร์ออโต้พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction มีครบเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีหมดทุกอย่างนะครับเราตรวจสอบให้เป็นถ่ายของเหลวให้เป็นแบตเตอรี่ให้เก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันก่อนส่งมอบลูกค้านะครับในราคาที่เราตั้งมาแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานยาวๆนะครับคันนี้อยู่เลขไมล์ 110,000 นะครับ 5,000 โลนะครับไม่เยอะนะครับ 115,000 โลนะครับราคาก็อยู่ประมาณ519 529 ประมาณนี้นะครับ1873แคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรารีบเก็บงานปรับสภาพให้เลยนะครับคันนี้เราพาดูกันคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับคันนี้เลขไมล์ 101,000 เหมือนกันนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับให้ดูนะครับก็โครงสร้างทุกอย่างรายละเอียดตัวรถเหมือนกันหมดนะครับนะโครงสร้างผมรับประกันให้ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนคันนี้2693คันนี้2702เดี๋ยวพาดูกัน2702นะไม่ได้มีสีบรอนซ์สีเดียวนะสีดำผมก็มีแต่อยู่ในโกดังนะครับคันนี้ไมล์ 120,000นะครับคันนี้ไมล์ 120,000นะครับสีดำนะครับก็มีนะจะอยู่ในโกดังนะครับด้านในนะครับนี่บริษัททออโต้เรานะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับโกดังรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับนี่ให้ดูคันนี้9901นะครับเดี๋ยวพาไปดูคันที่ปรับสภาพแล้วสวยงามแค่ไหนด้วยนะครับ นี่คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 88,000นะครับนะถือว่าใช้งานน้อยนะครับแคปหน้าจอทะเบียนได้เลยนะครับนี่ให้ดู2คันที่ปรับสภาพแล้วดีกว่าคันนี้นะครับนี่คันนี้ปรับสภาพแล้วคันเดียวนะครับ นะสวยมากคันนี้ 510,000 นะ 2.4 E Prerunner นะครับนี่ให้ดูภายในโอ้โหใหม่กริปนะเดี๋ยวเราเก็บงานสปาทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบอยู่แล้วนะครับนะเราไม่ได้ปล่อยสภาพแบบว่ามีฝุ่นมีอะไรอยู่แล้วคันนี้เลขไมล์นะครับขออนุญาตดูก่อนนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 110,000เหมือนกัน 510,000นะครับถือว่าถูกมากนะ 510,000ผ่อน 9,000 จบตลอดอายุสัญญา4ประตูเกียร์ออโต้นะครับทั้งหมดนะครับให้ดูนะครับสีสันตัวรถนะครับสภาพสวยมากคันนี้นี่คันนี้นะครับ 2.4 ตัว E Prerunner 4ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เก็บงานทำความสะอาดแล้ว1รอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ก่อนส่งมอบนะครับมีล้างขัดเคลือบสีสปาให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับคันนี้ 510,000 ทักเข้ามาได้เลยรีบติดต่อเข้ามานะครับวันนี้มาอัปเดตนะรถรุ่นอื่นๆนะครับมีให้พี่ๆเลือกรับชมกันนะรถเก๋งอีโคคาร์รถราคาถูกนะครับแสนกว่าบาทก็มีให้นะครับนะด้านในสต็อกล้วนๆนะครับล้นๆเลยใครที่กำลังมองหาอยู่ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับนะของแถมพิเศษมากมายบอกมาจากคลิปนี้ผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับนะทุกคันเอาง่ายๆทุกคันนะครับบอกว่ามาจากคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจัดให้ของแถมพิเศษมากมายซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตกระบะล้วนๆนะครับมาบอกเลขไมล์ราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะจำราคาไม่แน่ชัดนะครับแต่ราคาสูงสุดนะไมล์ 40,000 ก็อยู่ประมาณ559นะครับคันไมล์ประมาณ 110,000 ก็อยู่ประมาณ519 529 ประมาณนี้นะครับราคาคันนู้นก็อยู่ประมาณ510แค่นั้นนะครับก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับสีดำมีนะครับ4ประตูหรือว่าใครอยากได้แครี่บอยติดหลังเพิ่มเติมทักเข้ามาผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ